โดยที่รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 เวลา 0:30 น.ไปแล้วนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็ว นายกรัฐมนตรี โดยมติของคณะรัฐมนตรี จึงกำหนดให้หยุดราชการ ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2535 ประกาศณวันที่ 18 พฤษภาคม 2535 ลงชื่อ พลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรี โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง กำหนดวันหยุดราชการ โดยที่รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 เวลา 0:30 น.ไปแล้วนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็ว นายกรัฐมนตรี โดยมติของคณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้หยุดราชการ ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2535 ประกาศณวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ลงชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรี คำชี้แจงของกองกำลังรักษาพระนคร กองกำลังรักษาพระนครใครขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลาย เนื่องจากขณะนี้ ได้เกิดการจราจรขึ้นในกรุงเทพมหานคร และรัฐบาลได้ประกาศภาวะฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 เวลา 0:30 น.เป็นต้นไปนั้น จึงขอความร่วมมือให้ท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่ไม่มีกิจธุระจำเป็น ได้กรุณาอยู่กับบ้าน ในวันนี้ทั้งวัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ ได้เข้าดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างรวดเร็ว และไม่เกิดความสับสน จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง คำชี้แจงของกองกำลังรักษาพระนคร กองกำลังรักษาพระนครใครขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลาย เนื่องจากขณะนี้ ได้เกิดการจราจรขึ้น ในกรุงเทพมหานคร และรัฐบาลได้ประกาศภาวะฉุกเฉินขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 เวลา 0:30 น.เป็นต้นไป จึงใคร่ขอความร่วมมือให้ท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่ไม่มีกิจธุระจำเป็น ได้กรุณาอยู่กับบ้านในวันนี้ทั้งวัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างรวดเร็ว และไม่เกิดความสับสน จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยที่ปรากฏว่ามีบุคคลบางกลุ่ม ได้ก่อความไม่สงบขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เป็นการกระทบกระเทือนสวัสดิภาพของประชาชน ทั้งทำให้เกิดสถานการณ์อันอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง หรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 4 และมาตรา 21 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2495 นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 เวลา 0:30 น.ลงชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูร นายกรัฐมนตรี พลอากาศเอกอนันต์กลินทะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แถลงการของรัฐบาล โดยขณะนี้ปรากฏว่า ได้มีกลุ่มบุคคลร่วมกันก่อความไม่สงบขึ้น ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จนถึงจราจร รัฐบาล ได้พยายามป้องกัน และระงับมิให้เหตุการณ์ลุกลาม เพื่อความสงบสุขของประชาชน แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าว หาได้หยุดยั้งการกระทำไม่ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการเด็ดขาด เพื่อระงับเหตุการณ์อันอาจจะเป็นอันตรายต่อความสงบสุขและสวัสดิภาพของประชาชน โดยรัฐบาล จะใช้กำลังตำรวจและทหาร ตลอดจนการใช้มาตรการทางกฎหมาย โดยทันทีและเด็ดขาด เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ความสงบโดยเร็วที่สุด สถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2535 เวลา 0:30 น.เป็นต้นไป จึงขอแถลงให้ ประชาชนทั้งหลายเข้าใจตามนี้ และขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ทุกวิถีทาง เพื่อให้เหตุการณ์เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประกาศในวันที่ 18 พฤษภาคม 2535 ลงชื่อพลเอกสุจินดากราประยูร
ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้สถานศึกษาปิดเรียน ด้วยมีเหตุการณ์ไม่สงบจากการชุมนุมทางการเมืองในเขตกรุงเทพมหานคร ทำให้มีปัญหาด้านการจราจรบนถนนบางสาย และอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาได้ กระทรวงศึกษาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษา จึงให้สถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี ปิดเรียนมีกำหนด 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคม 2535 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้สถานศึกษาปิดเรียน ด้วยมีเหตุการณ์ไม่สงบจากการชุมนุมทางการเมือง ในเขตกรุงเทพมหานคร ทำให้มีปัญหาด้านการจราจรบนถนนบางสาย และอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาได้ กระทรวงศึกษาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน นักศึกษา จึงให้สถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี ปิดเรียนมีกำหนด 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคม 2535 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ